สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดบัตรพลีนะคะ เป็นกระทงเก้าห้องนะคะ ติดต่อสั่งทำนะคะ ศูนย์แปดเก้า ค่ะ แปดเก้าหก ศูนย์แปดสองสี่ นะคะ ศูนย์แปดห้า ค่ะ สองสองห้า สี่สี่สองสอง ค่ะ ศูนย์แปดหก ศูนย์สี่หนึ่ง เก้าสี่สองสี่ นะคะ สามารถเข้าชมผลงานอื่นๆได้ที่เพจ Facebook นะคะ ร้านมาลีง้วนปากคลองตลาดจ้า ของเราเป็นงานสั่งทำล่วงหน้านะคะ มีบริการจัดส่งนะคะ หากลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งได้นะคะ ส่วนใหญ่จะส่งเป็นรถตู้กับรถทัวร์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ